สายป้อนระบบ สาม เฟส สี่ สาย สองร้อยสามสิบทับสี่ร้อย โวลต์ มีโหลดแบบ สาม เฟสสมดุล คิด demand factor ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รวมโหลดได้ แปดสิบ เค วี เอ จงหาขนาดสายป้อน เดินสายแบบร้อยท่อในอากาศ อุณหภูมิโดยรอบ สี่สิบสาม องศา ระยะทางเดินสายเข้าตู้หัวท้ายแล้ว สามสิบ เมตร หาขนาดสาย ซี วี ที่ต้องใช้ทั้งหมด และหาขนาดท่อร้อยสายด้วย ไปที่โปรแกรม เลือกการติดตั้งเป็นกลุ่มที่สอง คลิกเปลี่ยนหน่วย เลือก เค วี เอ กรอกค่าโหลดลงไป เป็น แปดสิบ เค วี เอ คลิก ซี บี จากนั้นไปเลือกประเภทสาย เลือก XLPE แกนเดี่ยว คลิกเลือกสาย เลือกสาย ซี วี คลิกที่เทม กรอกค่าอุณหภูมิลงไปเป็น สี่สิบสาม องศา เสร็จแล้วคลิกโอเค ก็จะได้ขนาดสายออกมา เป็นสาย ซี วี ห้าสิบ square มิล สายดิน สิบหก square มิล และใช้ท่อ ไอ เอ็ม ซี ขนาด สอง นิ้ว สำหรับเพื่อนๆที่ไม่ได้ใช้โปรแกรมช่วยคำนวณ เราจะต้องแปลงค่า เค วี เอ ออกมาเป็นกระแสโหลดก่อนนะคะ ในข้อนี้ก็จะได้ หนึ่งร้อยสิบห้า แอมป์ คูณค่าเผื่อกระแสเข้าไป ก็จะได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แอมป์ เอาค่านี้ไปเลือกขนาดเบรกเกอร์ได้เลย ก็จะได้ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ แอมป์ จากนั้นก็ไปหาขนาดสายป้อน โดยการเปิดตารางสำเร็จรูปแทนก็ได้ค่ะ จากตารางนี้เป็นการติดตั้งสายไฟแบบกลุ่มที่สอง ใช้สาย ซี วี แกนเดี่ยว ระบบไฟ สาม เฟส หาดูว่าใช้เบรกเกอร์ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ แอมป์ จะมีขนาดสายเท่าไหร่ แต่ปรากฏว่ามีแต่ขนาด หนึ่งร้อยหกสิบ แอมป์ หลายท่านก็อาจจะเข้าใจว่าเบรกเกอร์ใกล้เคียงกัน ก็น่าจะใช้ขนาดสายนี้ได้นะ ก็เลยเลือกขนาดสายเป็นสาย ซี วี เจ็ดสิบ square มิล ในท่อ สอง นิ้วครึ่ง เมื่อพิจารณาดูไปที่ละขั้น จากกระแสโหลดตรงนี้ หนึ่งร้อยสิบห้า แอมป์ เราเผื่อกระแสแล้วก็จะได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แอมป์ และตอนเลือกเบรกเกอร์ก็ยังเผื่อกระแสขึ้นไปอีกเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ แอมป์คราวนี้เรามาดูที่สายไฟกันบ้างว่าจะทนกระแสได้กี่แอมป์ เมื่อเปิดตารางกระแสของสาย ซี วี ในระบบ สาม เฟส ก็จะเห็นว่าสาย ซี วี ขนาด เจ็ดสิบ square มิล รับกระแสได้สูงสุด สองร้อยสอง แอมป์ ต้องการทราบกระแสที่ทนได้จริง เราจะต้องเอาไปเข้าสู่ตัวคูณลดกระแสก่อนค่ะ ที่จำนวนควบสายเป็นหนึ่งควบแทนค่าลงไป ก็จะได้ค่าเดิมออกมา ที่ค่า ซี จี คือวงจรในท่อมีแค่วงจรเดียว ค่า ซี จี ก็เลยเท่ากับหนึ่ง ที่ค่า ซี เอ เป็นค่าที่อ้างอิงจากอุณหภูมิโดยรอบ ในข้อนี้ให้มา สี่สิบสาม องศา เปิดตารางก็จะได้ค่า ซี เอ เป็น ศูนย์จุดเก้าหก คูณกันออกมา ก็จะได้กระแสของสาย ซี วี ที่แท้จริง คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แอมป์ เมื่อเทียบกันก็จะเห็นว่าขนาดกระแสของสายไฟก็ยังเผื่อค่าเพิ่มไปอีกเยอะพอสมควร แต่บางตำราในตารางสำเร็จรูป เขาก็มีเบรกเกอร์ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ แอมป์ให้เลือกอยู่นะคะ ซึ่งจะใช้เป็นสายขนาด ห้าสิบ square มิล ร้อยในท่อ สอง นิ้ว เมื่อดูกระแสของสาย ซี วี ห้าสิบ square ก็จะได้ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า แอมป์ คูณตัวลดกระแสออกมา ก็จะได้ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม แอมป์ เพื่อนๆก็จะเห็นว่า ค่าที่ได้จะใกล้เคียงกับขนาดเมนเบรกเกอร์ที่เราเลือกเลย ดังนั้นกรณีใช้ตารางสำเร็จรูป ที่ขนาดเบรกเกอร์ใกล้เคียงกันอาจจะใช้สายไฟคนละขนาดก็ได้ค่ะ จบข่าว